สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมอาหลิวพาเข้าครัวนะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกับแกล้มนะ กับแกล้มสายแคมป์อ่าเมนูวันนี้ที่ผมจะทำเป็นเมนูนี่กุ้งแช่น้ำปลาอ่ากินกับซีฟู้ดแบบแซ่บๆเลยนะแล้วผมจะบอกนะฮะกุ้งแช่น้ำปลานะเคล็ดลับเล็กๆของมันเลยนะที่ผมจะทำวันนี้นะเนื้อมันจะเด้งอ่าแล้วก็ไม่คาวด้วยเอออยากรู้แล้วใช่ไหมครับรอชมนะครับวันนี้ดูให้จบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก่อนที่จะดูนะฮะวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็จะเป็น นี่ กุ้งเป็นกุ้งแชบ๊วยคัดมาจาก แมคโครที่เราเดินหาของวัตถุดิบกันเนี่ยคัดทีละหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแล้วเราก็ได้กุ้งแบบนี้มานะฮะแล้วเราก็ไปเอานี่มา มะละอ่ามะละอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมจะแนะนำในการกินกับกุ้งแช่น้ำปลาสูตรนี้นะครับนี่เลยครับต้นคะน้านี่ครับคะน้าคะน้าอ่อนนะแล้วเราก็มาปอกเปลือกนี่ปอกแบบนี้เลย ข้างบ้านเรามีตัวเล็กอยู่นะฮะ เราก็ปอก คะน้าเนี้ยปอกให้แบบมันเห็นแกนข้างในขาวๆนะ ขาวๆเห็นไหม เดี๋ยวแค่นี้ กินง่าย ว่ากรอบมาก โคตรกรอบ นี่ กุ้งที่เราเตรียมไว้ ทั้งหมดนี่คือทำความสะอาดมาแล้วนะอันดับแรกเราก็หาไส้มันก่อนเพื่อที่จะเอาขี้มันออกอ่าไส้มันออกไส้วางไว้ตรงนี้ อย่างนี้ ไส้มันก็ มันไม่ใช่ไส้ดิมันจะเป็นขี้มัน ขี้กุ้ง ใจ หลังจากที่เราล้างกุ้งเสร็จแล้วนะฮะล้างเสร็จแล้วอันนี้เราทำไงต่อ ตรงนี้เคล็ดลับเลยนะครับคุณผู้ชมดูดีๆ และเอาไปทำตามก่อนดูกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะ อ่าขายของหน่อย นี่ เด้งครั้งที่หนึ่ง ล้างด้วยโซดา อืม โอ้โห โซดาช่วยอะไรนะครับโซดาช่วยลดความคาวของกุ้งนะฮะแล้วก็ไปกระตุ้นตรงผิวของกุ้งทำให้กุ้งตรงผิวมันอ่ะมันจะกดตัวกันลงแล้วมันจะทำให้กุ้งอ่ะ มีเนื้อมีหนังมัดขึ้นมัดขึ้น <laughs> พูดไม่ชัด นี่ฮะ แล้วสังเกตดูนะครับผมเอ่อผิวของกุ้งเนี่ยที่มันโดนตัวโซดาเนี่ยมันจะบีบบีบตัวลงพอมันบีบตัวลงเสร็จแล้วนะมันจะทำให้สู้ฟันเด้งมากขึ้นอ่าอันนี้เด้งหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาน้ำโซดา เคลียร์ไปก่อน เนี่ยกลิ่นคาวไม่มีเลย เคยกินกุ้งแก้วไหมกุ้งแก้วกับกุ้งเนี่ยคนละอย่างกันนะ แต่ว่าเวลาเราทำกุ้งเนี่ยเวลาเรากินอ่ะแม่งจะเหมือนกุ้งแก้วเลย เออ กุ้งแช่น้ำปลาก็ต้องมีน้ำปลาใช่ป่ะ แต่น้ำปลาเนี่ยมันพิเศษยังไง อ่ะ นี่เคล็ดลับนี่เอามาหมดเปลือกเลยนะ น้ำปลาที่จะไปราดกับตัวกุ้งนี่สำคัญนะ เอาสูตรผมเลยนะ น้ำตาลปี๊บตามด้วยน้ำปลา อันนี้เป็นน้ำตาลทราย ผงอูมามิ อืม ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็คน โอเคฮะ เราก็ได้น้ำปลาใช่ไหมน้ำปลาที่เราจะแช่กุ้งแล้วนะครับราดไป อืม นี่นะครับ อือหือ หอม มากมาก แล้วหมักอย่างนี้ครับผม หมักทิ้งไว้ครับประมาณสามปี <laughs> ไม่ใช่ หมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที นี่ฮะปกตินะครับ ถ้าอยู่ที่บ้านนะ ผมจะเอาชุดเนี้ยแช่เข้าไปในตู้เย็นนะ ช่องฟิตเลยนะ สามสิบนาทีเท่านั้นนะฮะ แล้วมันจะเด้งมากเลยครับ แล้ววันนี้นะครับ เรามาสายแคมปิ้งนะครับ นี่ นี่คืออะไร เด้งที่สองครับ สูตรของผมนะครับ เราจะเอาน้ำแข็งเนี่ยไปแช่ในกุ้ง อ่า ความเย็นอ่ะ มันจะสามารถ บีบรัดกุ้งเข้าไปอีก step หนึ่ง แล้วมันทำให้กุ้งเนี่ยเด้งขึ้น แล้วน้ำแข็งนะที่ผมใส่ถุงเนี่ย ก็เพราะว่า เพื่อที่จะให้น้ำแข็งเนี่ยโดนตัวกุ้งอย่างเดียว โดยที่น้ำแข็งที่มันละลายแล้วเนี่ยไม่ไปสัมผัสเนื้อกุ้งเลยนะนั่นคือเคล็ดลับอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้คือสำหรับสายแคมป์นะ ผมก็เลยเอาน้ำแข็งเนี่ยทิ้งไว้เลยสามปี ไม่ใช่ สามสิบนาที หลังจากนี้เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันไป กระเทย ลงไปพริก ลงไป ลงไป ขาดไม่ได้เลยครับผม ผง อูมามิฮะ ใส่น้อยแซบน้อย ใส่หลายแซบหลาย ปั่นแล้วทีนี้ปั่นแล้ว ไหนฝาปั่นผมไปไหนละ เอาอยู่นี่ กระเทียมกับพริกครับผม ซีฟู้ด อ้าว ค้างอะไรเนี่ย อ๋อ เหี้ยแล้ว ถือเป็นการออกกำลังกายไปตัวนะฮะ ไม่เกินหนึ่งนาที นี่ดู เป็นไงล่ะ handmade ของเรา ตามด้วยมะนาวหอมๆหั่นไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ น้ำปลา การทำซีฟู้ดให้อร่อยนะครับผมเคล็ดลับของมันนะครับง่ายนิดเดียวทุกอย่างต้องสดมะนาวต้องดี <laughs> มะระ เรามาหั่นมะระกัน อืม โอ้โห สวยไหม
เป็นไง
เออแปลกเว้ยไม่ขมว่ะ
ขม ขมหรือไม่ขม
โอ้โห เออ อ่า โอ้โห โคตรหอม หอมน้ำปลาที่เราปรุงไว้น้ำยังอยู่ในถุงอยู่ อืม อืม อันนี้กินเป็นกับนะ ถ้าให้ดีนะครับผมใคร อยากกินให้มันเฟี้ยวๆกว่านี้อาจจะเอาเอาไปลวกก่อนก็ได้นะ นี่ฮะ เมนูกุ้งแช่น้ำปลาสูตรเด้งดึง ดูดีถ้าไม่ดูจะดีกว่าขอราดหน่อยนะ นี่ ราดไปเลยโอ้โห สุดยอด อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ อี พี หน้าเราจะทำเมนูอะไรครับวันนี้กับแกล้มแค้มป์ปิ้ง ลาไปก่อนสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยครับ freedomtrip ครับผม บ๊ายบาย